สวัสดีครับทุกคนเล่น Free Fire เนี่ยรู้หรือเปล่าครับในเกม Free Fire เนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอยู่หนึ่งอย่างนั่นก็คือบอทเนี่ยมีหน้าที่อะไรครับสำหรับในเกมเนี่ยมันทำอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันนะครับว่าบอทเนี่ยตั้งแต่เริ่มลงโดดร่มมาเนี่ยมันทำอะไรบ้าง แล้วมันเก็บปืนมันไปทำอะไรต่อนะครับผมดูสิครับตอนนี้นะครับเขาก็เริ่มลงมาแล้วบอทนี่จะแบบลงแบบ slow life แบบปล่อยตัวทิ้งลงมาเนี่ยแล้วก็ลงมาปุ๊บวิ่งต้อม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 เนี่ยทั้งคู่เลยวิ่งต้อมต้อมเข้าบ้านกันแอบไปทำอะไรหรือเปล่าเลยตัวผู้หญิงก็ไม่น้อยหน้านะวิ่งตามผู้ชายต๊อกต๊อกเข้าไปในบ้านนะครับเอาก็โดนกระสุนลอยมาแล้วใครยิงน่ะตัวผู้ชายยิงตัวผู้หญิงครับผู้หญิงก็วิ่งชิวๆอ้าวตายบอทเวอร์ชัน2023 ยิงคนตายแล้วนะปกติมันจะยิงกันต้อยๆใช่ไหมแต่ตอนนี้แม่งยิงกันตายแล้วเราก็ตามตัวนี้ไปเลย ว่าเขาจะไปทำอะไรนะวิ่งลงไปไหนนะเฮ้ยไม่ลงไปเล่นน้ำหรือเปล่าวะบอทอะเอาดีชิวจัดเลยไปเล่นน้ำเลยนะบอทอะเราต้องค่อยๆไปนะครับด้วยความสงสัยของเราอุ้ยมันวิ่งกลับมา มันรู้ไว้ว่าเราเนี่ยมันยิงเราด้วยประเด็นน่ะ แต่แปลกอย่างนะบอทยิงเราไม่ค่อยจะตายนะเลือดยุบพี่ก็เลยหลอกล่อมันลงน้ำนะเรียกว่าบอทมันจะลงน้ำได้หรือเปล่าพี่ก็เลยว่ายน้ำให้บอทมันลงตามมา แต่บอทมันก็ไม่ลงมานะครับผมแต่ถ้าบอทลงน้ำก็จะเป็นแบบนี้แหละ บอทตาย ลงน้ำแล้วตาย เอาจริงๆนะ พอวงบีบเนี่ยนะครับตัวบอทเนี่ยแต่ละบอทแต่ละตัวใช่ไหมก็จะแบบเหมือนแบบเป็นโรคพิษอะด้วยนะเดินงอกงอกงอกอยู่งั้นนะ ให้ตายอ่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะน่าจะเป็นโรคลมชักหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคือบอทจะไม่สู้อะไรเว้ยบอทจะอยู่เฉยๆแบบไหนนะมันจะตะล่อมตะล่อมลงไปมันก็สุดท้ายก็ตายวงอยู่ดี อีกอย่างหนึ่งคือบอทกระสุนเยอะมากยิงเท่าไรแม่งก็ไม่หมดกระสุนอ่ะแต่พอเนี่ยยิงไปสักพักเนี่ยกระสุนหมดก็ยืนนิ่งแบบเนี้ยต่อยๆอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร ยิงพี่ตั้งนานกระสุนเป็นพันไม้พันนัดอ่ะเก็บอยู่แค่กระปอกเดียวนะ30 แม็กอะแต่แม่งยิงได้ทั้งเกมอะบอทเอายอมรับเลย ถ้าใครมีอะไรแบบแปลกๆนะบอทอะมันทำอะไรแปลกๆก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวพี่จะไปสำรวจให้ดูแล้วกัน